สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสกลครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับอ่าสวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากับมาฮอดจอดถึงอยู่ที่บ้านพักนะครับ คือบ้าน เจ้าของครับแต่ละคนแล้วก็อยู่โกดังสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนี่ครับ อ่าน่านะครับบ่ได้เข้าบ้านครับเมื่อวานนี่ โอ้แดนไกลหลายจากอำเภอน้ำโสมมาอุบลราชธานี มาตั้งแต่ตีห้าฮอดหาโมงแลงครับโอ้ไกลหลายครับนี่ครับ อ่าช่วงนี้ก็ บ่มีงานด้วยกันครับต่างหน่วยก็บ่ค่อยมีงานครับเพราะว่า เป็นมือ เริ่มต้นมือมือต้นเดือนเนาะก็บ่ค่อยงานหลาย จอดเข้าโกดังครับ เฮาก็มีโอกาสได้พักครับอ่าหลังจากที่ งานมื้ออื่นนี่อยู่ที่อำเภอบุรีรัมย์ โอ้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ยกเลิกเนาะครับเนาะเฮาก็ได้กลับมาบ้านกัน พุ่นน่ะพ้อกันอยู่บางปูนะครับเด้อวันที่มื้ออื่นนี่จังสิเดินทางไปครับส่วนวันที่สี่อยู่สุวรรณภูมินี่ก็คือ ให้ชุดอื่นไปแทนเนาะครับเนาะ ชุดชุดเฮาก็สิไปพุ่นละ บางปูกม มสามสิบเนาะตลาดสามห่วงเนาะครับเนาะอ่า เมื่อวานนี้ แล่นรถเบิดมือครับค่ำบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับเด้อเมื่อวานนี้อ่าเพิ่งมาลงคลิปมื้อนี้นะครับนี่มาฮอดจอดถึงกับทีมงานก็ต่างคนต่างไปพักผ่อนอยู่บ้านไผบ้านมันเนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็พุ่นน่ะตอนเที่ยงจังสิ ร่วมตัวกันเดินทางไปที่ ตลาดสามห่วงเนาะบางปูเนาะครับเนาะอ่านี่ครับ นี่ผ้ามื้อนี้มีโอกาสได้พามาชมบรรยากาศที่โกดังเนี่ยครับหลังจากผ่าน ไอออกพรรษามาแล้วนะครับ เริ่มออกการออกงานกันเรียบร้อยแล้วครับผมครับอ่า เริ่มออกงานได้ก็เริ่มซ่อมของได้ระบาดนี่ เออ นี่ครับรถแห่บ่มีงานมานี่จอด อ่า รถแห่อ่าใครสนใจนะครับรถแห่อุบลไซน์ซาว ช่วงนี้ว่างครับนี่ครับจอดเบิดสี่คันคันใหญ่สามคันคันน้อยคันหนึ่ง บางหน่วยก็ออกงานอยู่ครับบางหน่วยน้อยหน่อยๆครับหน่วยเล็ก อาจจะออกงานครับ หน่วยมินิ มินิจิบๆเหลือแต่หน่วยหกบ่ทันออกงาน หน่วยหกออนทัวร์สองนะครับหน่วยของเสียงวิหกนกวงศกรพร้อมในรถแห่ครับยังไม่มีงานครับช่วงนี้ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่ครับที่ เฟซบุ๊ก สายัณต์ซาว สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม หรือติดต่อมาทางผมก็ได้ครับ เพจ ไอเฟซสันซาวครับอุบลสายัณต์ซาวนะครับเนาะ อ่านะครับ อ่า ช่วงนี้ก็เป็นมือพักผ่อนจังมือครับโอ้ยอากาศกะ เปลี่ยนแปลงแล้วครับเนาะเริ่มเป็นไข้เป็นหวัดด้วยกันนะครับอากาศมัน มาฮอดอุบลนี่หนาวแล้วครับเด้ออุบลหนาว หนาวเย็นๆนะครับ กลางคืนหนาวแห้ง กลางวันกับบ่วันไหนแล้วครับ อ่านี่ครับมีโอกาสได้เข้าโกดังพอดี อันไหนที่บ่ดีก็สิได้เปลี่ยนเปลี่ยนครับพอดีมาหาแป้น อ่าสิ่งของที่มันบ่ดีก็สิได้เอาไปนั่ง งานนำเนาะครับเนาะ มาหาไว้ครับ มาหาใหม่หาแป้นหา ครับ พุ่นครับเพิ่งได้เข้าโกดังนี่คือไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พุ่นครับก่อนเปิดวงพุ่นครับไป ซ้อม ไปตั้งวิธีซ้อมเพิ่นแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยายนจนตอนนี้ครับนี่เพิ่ง เพิ่งได้เข้าบ้านพักเนาะครับเนาะอ่า พุ่นนะ จังพอกันเด้อครับเด้อกับแสงทองฟินแลนด์ วันที่สี่ทำการแสดงอยู่ที่สุวรรณภูมิเนาะ แต่ว่าทีมงานทั้งหมดได้ไปครับให้ชุดอื่นไปแทนเนาะครับเนาะส่วน ชุดเฮาก็สิเดินทางมื้ออื่นไปที่ไปรอถ่าอยู่ที่ บางปูกมสามสิบเนาะครับเนาะอ่าพอๆกันพุ่นน่ะเนาะครับเนาะ อ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ คลิปนี้ไว้สำหรับครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ